สวัสดีครับท่านผู้ชมท่านผู้ฟังทุกท่านนะครับแล้วก็ขอสวัสดีพ่อแม่พี่น้องชาวไทยทุกท่านด้วยนะครับ เดี๋ยวเราจะไปรับชมรับฟังพยากรณ์อากาศ ยี่สิบสี่ ชั่วโมงข้างหน้า และประกาศเตือนจากกรมอุตุวิทยาฉบับที่หนึ่งนะครับ ประกาศจากกรมอุตุวิทยา ฝนตกหนักถึงหนักมากบริเวณภาคใต้และคลื่นลมแรงบริเวณอ่าวไทย มีผลกระทบตั้งแต่วันที่ ยี่สิบเจ็ด ถึง สามสิบ พฤศจิกายน สองห้าหกสี่ ฉบับที่หนึ่งลงวันที่ ยี่สิบหก พฤศจิกายน สองห้าหกสี่ ร่องมรสุมพัดพาดผ่านภาคใต้ตอนล่างประกอบกับมรสุมตะวันออกเฉียงเหนือที่พัดปกคลุมอ่าวไทยและภาคใต้ มีกำลังค่อนข้างแรง ลักษณะเช่นนี้ทำให้มีฝนตกหนักถึงหนักมากในบางพื้นที่บริเวณจังหวัดชุมพรสุราษฎร์ธานีนครศรีธรรมราชพัทลุงสงขลาปัตตานียะลาและนราธิวาสขอให้ประชาชนในพื้นที่เสี่ยงภัยบริเวณภาคใต้ระวังอันตรายจากฝนที่ตกหนักและฝนที่ตกสะสมซึ่งอาจทำให้เกิดน้ำท่วมฉับพลันและน้ำป่าไหลหลากส่วนคลื่นลมทะเลอ่าวไทยมีกำลังแรงปานกลาง โดยอ่าวไทยมีคลื่นสูงประมาณสองเมตรบริเวณที่มีฝนฟ้าคะนองคลื่นจะสูงมากกว่าสามเมตร ชาวเรือบริเวณอ่าวไทยควรเดินเรือด้วยความระมัดระวังและหลีกเลี่ยงบริเวณที่มีฝนฟ้าคะนอง จึงขอให้ประชาชนติดตามข่าวจากประกาศกรมอุตุวิทยา และสามารถติดตามข้อมูลได้ที่เว็บไซต์กรมอุตุวิทยาเดี๋ยวเราจะไปรับชมพยากรณ์อากาศ ยี่สิบสี่ ชั่วโมงข้างหน้านะครับ พยากรณ์ ยี่สิบสี่ ชั่วโมงข้างหน้าร่องมรสุมพัดพาดผ่านภาคใต้ตอนล่าง ประกอบกับมรสุมตะวันออกเฉียงเหนือที่พัดปกคลุมอ่าวไทยและภาคใต้ มีกำลังค่อนข้างแรง ลักษณะเช่นนี้นะครับจะทำให้มีฝนตกหนักในบางพื้นที่ บริเวณจังหวัดสุราษฎร์ธานีนครศรีธรรมราชพัทลุงสงขลาปัตตานียะลานราธิวาส กระบี่ตรังและสตูล ขอให้พ่อแม่พี่น้องในพื้นที่เสี่ยงภัยบริเวณภาคใต้ ระวังอันตรายจากฝนที่ตกหนักและฝนที่ตกสะสมซึ่งอาจทำให้เกิดน้ำท่วมฉับพลันและน้ำป่าไหลหลากได้พยากรณ์อากาศ ยี่สิบสี่ ชั่วโมงข้างหน้า ร่องมรสุมพัดพาดผ่านภาคใต้ตอนล่างประกอบกับมรสุมตะวันออกเฉียงเหนือที่พัดปกคลุมอ่าวไทยและภาคใต้มีกำลังค่อนข้างแรง ลักษณะเช่นนี้นะครับทำให้มีฝนตกหนักในบางพื้นที่ ในบริเวณจังหวัดสุราษฎร์ธานีนครศรีธรรมราชพัทลุงสงขลาปัตตานียะลานราธิวาสกระบี่ตรังและสตูล ขอให้ประชาชนและพ่อแม่พี่น้องในพื้นที่เสี่ยงภัยบริเวณภาคใต้ ระวังอันตรายจากฝนที่ตกหนักและฝนที่ตกสะสม ซึ่งอาจทำให้เกิดน้ำท่วมฉับพลันและน้ำป่าไหลหลากได้ ส่วนคลื่นลมบริเวณอ่าวไทยมีกำลังปานกลาง โดยมีคลื่นสูงประมาณ สอง เมตร บริเวณที่มีฝนฟ้าคะนองคลื่นจะสูงมากกว่า สาม เมตร ส่วนชาวเรือบริเวณอ่าวไทย ควรเดินเรือด้วยความระมัดระวัง ควรหลีกเลี่ยงการเดินเรือบริเวณที่มีฝนฟ้าคะนอง สำหรับบริเวณความกดอากาศสูง หรือมวลอากาศเย็นกำลังค่อนข้างแรง ยังคงปกคลุมประเทศไทยตอนบน ทำให้บริเวณดังกล่าวมีอากาศเย็นกับมีลมแรง ขอให้ประชาชนในบริเวณดังกล่าว ดูแลรักษาสุขภาพเนื่องจากสภาพอากาศที่เปลี่ยนแปลงไว้ด้วย ภาคเหนือมีสภาพอากาศเย็น โดยมีฝนเล็กน้อยในบางพื้นที่ อุณหภูมิต่ำสุดอยู่ที่ ยี่สิบถึงสามสิบสาม องศาเซลเซียส ยอดดอย อากาศหนาว อุณหภูมิต่ำสุดอยู่ที่ เก้าถึงสิบห้า องศาเซลเซียส ลมตะวันออกความเร็วลม สิบถึงยี่สิบ กิโลเมตรต่อชั่วโมง ภาคตะวันออกเฉียงเหนือ มีสภาพอากาศเย็นถึงหนาว และมีลมแรง อุณหภูมิต่ำสุดอยู่ที่ สิบห้าถึงยี่สิบ องศาเซลเซียส อุณหภูมิสูงสุดอยู่ที่ ยี่สิบเก้าถึงสามสิบ องศาเซลเซียส ยอดภูอากาศหนาว อุณหภูมิต่ำสุดอยู่ที่ สิบเอ็ดถึงสิบสี่ องศาเซลเซียส ลมตะวันออกเฉียงเหนือความเร็วลม สิบถึงสามสิบ กิโลเมตรต่อชั่วโมง ภาคกลาง มีสภาพอากาศเย็นกับมีลมแรง อุณหภูมิต่ำสุดอยู่ที่ ยี่สิบถึงสามสิบสาม องศาเซลเซียส ลมตะวันออกเฉียงเหนือความเร็วลม สิบถึงยี่สิบห้า กิโลเมตรต่อชั่วโมง ภาคตะวันออก มีสภาพอากาศเย็นและมีลมแรง อุณหภูมิต่ำสุดอยู่ที่ ยี่สิบเอ็ดถึงสามสิบสาม องศาเซลเซียส ลมตะวันออกเฉียงเหนือความเร็วลม สิบห้าถึงสามสิบห้า กิโลเมตรต่อชั่วโมง ทะเลจะมีคลื่นสูงประมาณ หนึ่ง เมตรถึง สอง เมตร ห่างออกจากชายฝั่งคลื่นจะสูงประมาณ สอง เมตร ภาคใต้ฝั่งตะวันออก จะมีสภาพอากาศ มีฝนฟ้าคะนองร้อยละเจ็ดสิบของพื้นที่ กับมีฝนตกหนักในบางพื้นที่ เน้นในจังหวัดสุราษฎร์ธานี นครศรีธรรมราช พัทลุง สงขลา ปัตตานี ยะลา และนราธิวาส อุณหภูมิต่ำสุดอยู่ที่ ยี่สิบสามถึงสามสิบสอง องศาเซลเซียส ลมตะวันออกเฉียงเหนือความเร็วลม ยี่สิบถึงสามสิบห้า กิโลเมตรต่อชั่วโมง ทะเลมีคลื่นสูงประมาณ สอง เมตร บริเวณที่มีฝนฟ้าคะนองคลื่นจะสูงมากกว่า สาม เมตร ภาคใต้ฝั่งตะวันตก มีสภาพอากาศ มีฝนฟ้าคะนองร้อยละเจ็ดสิบของพื้นที่ กับมีฝนฟ้าคะนองตกหนักในบางพื้นที่ เน้นในจังหวัดกระบี่ ตรัง และสตูล อุณหภูมิต่ำสุดอยู่ที่ ยี่สิบสามถึงสามสิบสอง องศาเซลเซียส ลมตะวันออกความเร็วลม สิบห้าถึงสามสิบห้า กิโลเมตรต่อชั่วโมง ทะเลจะมีคลื่นสูง หนึ่งถึงสอง เมตร ห่างออกจากชายฝั่งคลื่นจะสูงประมาณ สอง เมตร กรุงเทพมหานครและปริมณฑลจะมีสภาพอากาศเย็นในตอนเช้า อุณหภูมิต่ำสุดอยู่ที่ ยี่สิบสองถึงสามสิบสาม องศาเซลเซียส ลมตะวันออกเฉียงเหนือความเร็วลม สิบถึงยี่สิบห้า กิโลเมตรต่อชั่วโมง ถ้าคุณผู้ชมช่วยกดติดตาม กด ซับสไครบ์ ให้กับช่องพยากรณ์ฝนวันนี้ด้วยนะครับ ถ้าใครกดแล้วก็ขอขอบพระคุณอย่างสูงครับ ขอบคุณครับ สวัสดีครับ ท่านผู้ชมทุกท่าน